สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาพันธ์ศรีสุข ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะคะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือพระนารายณ์ราชนิเวศ ที่นี่เป็นสถานที่สำคัญของเมืองลพบุรีนะคะ เนื่องจากว่าเป็นพระราชวังที่มีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จประทับอยู่ที่นี่ ในส่วนที่เราเห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะก็คือ 12 ท้องพระคลังนะคะ แล้วก็ สถาปัตยกรรมที่มีความสำคัญมากๆเลยก็คือสถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชท่านพระองค์ท่านได้เสด็จสวรรคตที่นี่ที่พระที่นั่ง สุทธาสวรรค์นะคะ แล้วก็ยังหลงเหลือตัวสถาปัตยกรรมก็คือสถานที่ท่านเสด็จออกว่าราชการ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าท่านใช้เมืองละโวหรือว่าเมืองลพบุรีแห่งนี้นะคะเป็นที่สถานที่ที่ท่านอยู่ประจำนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีสถานที่ออกว่าขุนนางด้วย ก็คือพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญญมหาปราสาท เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ทุกคนมาแล้วก็ไม่ควรพลาดเลยก็คือสถาปัตยกรรมที่มีลักษณะเฉพาะในสมัยของพระองค์นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะที่มีความผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมไทยรวมถึงการติดต่อระหว่างต่างชาติ ซึ่งมีเข้ามาในสมัยนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของสถาปัตยกรรม หรือว่าศิลปกรรมของในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะพิเศษแล้วที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ที่มีความสมบูรณ์ที่เหลืออาจจะมากที่สุดด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชเนี่ยท่านได้ทรงบูรณะขึ้นนะคะด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์เนี่ยพระองค์ได้เก็บ หลักฐานเก่าตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยทิ้งเอาไว้ ขณะเดียวกันท่านก็ได้โปรดให้สร้างราชมณเฑียรที่ท่านเสด็จประทับอยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งอยู่เขตด้านเขตพระราชฐานชั้นในนะคะ นอกเหนือจากการชมสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามนะคะ รวมถึงภูมิทัศน์ต่างๆแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วคนอาจจะพลาดไปก็คือว่าภายในพระที่นั่งพิมานมงกุฎนั้น เราได้จัดแสดงโบราณวัตถุชิ้นเยี่ยมของประเทศเลยนะคะลพบุรีเนี่ยถือว่ามีต้นทุนทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ เรามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ทางอารยธรรมตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์สืบเนื่องมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ มีโบราณวัตถุชิ้นสำคัญ ซึ่งรวมไปถึงโบราณวัตถุที่เป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นไซต์สำคัญที่เป็นที่ศึกษาของนานาชาติเลยนะคะ มีอารยธรรมเขมร อารยธรรมทวารวดี แล้วก็ มีศิลปะในสมัยอยุธยา แล้วก็รัตนโกสินทร์ การที่เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย เพราะฉะนั้นต้องถือว่าครบถ้วนจริงๆ ก็ดังนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะกรมศิลปากรนะคะได้เปิดให้เข้าชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ และก็อุทยานประวัติศาสตร์ รวมถึงแหล่งโบราณคดี แล้วก็ โบราณสถานต่างๆทั่วประเทศ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ เรียนเชิญที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะคะ แล้วก็ทางพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยเราก็มีมาตรการในการดูแล เรื่องมาตรฐานของการให้ความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 อย่างเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะจุดสัมผัสจุดเสี่ยงต่างๆเนี่ยเรามีการทำความสะอาดอย่างดี เพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาเยี่ยมชมเราก็จะมีความสบายใจแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกนะคะ เรามีแอปพลิเคชันนะคะ ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ได้ ก็คือแม้ว่าถ้ายังไม่มีโอกาสมาตอนนี้ ก็สามารถที่จะเข้าชมพิพิธภัณฑ์ได้ทางออนไลน์ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเข้าถึงท่านได้ทุกทางนะคะ